สวัสดีค่ะ วันนี้รับไก่ต๊อกมานะคะ เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยที่เล้าเนาะ ไปดูกัน ไปโซนเล้าไก่ค่ะทุกคน โอ้ สมุนบริวาร เดินหน้าเดินหลังเลยนะ โอ้โห เยอะแยะไปหมดค่ะ ไก่ต๊อกสั่งมาห้าตัวนะคะ จริงๆสั่งสิบแต่ทยอยมาเนาะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่า จะน่ารักขนาดไหนนะคะทุกคน
ปิดไว้นะหมาอยู่เขา
แน่ ไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามา นี่เราก็มีการจำกัดพื้นที่นะคะ แต่ก็จะมีเนี่ย มีสุนัข เข้ามาได้อยู่นะคะทุกคนบริเวณรอบนอก เพราะว่าบริเวณตรงนี้ยังทำไม่เสร็จนะคะ เมื่อก่อนก็จะปล่อยโล่งเนาะตอนหลังก็คือเราเอามาเลี้ยงหลายอย่างเนาะก็กลัวในเรื่องของอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะกลัวสุนัขจะกัดไก่ของเราค่ะ เราก็เลยล้อมพื้นที่ ไว้กันเวลาที่ เราอยากจะปล่อยเขาตอนเขาโตเนาะจะได้ไม่ต้องมาเสี่ยงที่จะโดนสุนัขกัดค่ะแต่โดยปกติก็จะให้อยู่ในพื้นที่ภายในเล้าแบบนี้นะคะไม่ได้ปล่อยออกมาเนาะ นี่ตรงนี้ตรงกลางเลย เลี้ยงไว้ตรงกลางนี้ก่อน
แมวคัตเตอร์มาปาด
นี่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  ไม่ได้เอาคัตเตอร์มา ก็ เดี๋ยวพักไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ นี่ก็เป็นไก่แจ้นะคะที่เราเอามาเลี้ยงไว้สองคู่นะคะ เลี้ยงไว้ตอนกลางคืนก็คือจะเอาขึ้นไว้บริเวณด้านบนนี้นะคะ เป็นล็อกๆให้นะคะล็อกละหนึ่งคู่ค่ะ แล้วก็จะมีไฟกกให้เขาด้วย ไฟนี้ก็ ถ้าอากาศหนาวมากก็จะเปิดนะคะถ้าไม่หนาวมากก็อาจจะเปิดแค่ช่วง ครึ่งคืนนะคะก็คือเพื่อไล่ยุงด้วยเพราะว่าไฟพวกนี้จะมีความร้อนออกมานะคะช่วยให้ความร้อนกับ สัตว์เลี้ยงค่ะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของ การไล่ยุงได้ในระดับหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นที่อยู่ของไก่แจ้เนาะ ถ้าให้อยู่บริเวณข้างนอกอย่างเดียวเลยก็ รู้สึกว่ามันจะ โล่งเกินไปสำหรับเขานะคะ ควรจะให้พื้นที่ส่วนตัวเขาเนาะ ตอนกลางวันก็จะเอาลงมาเล่นด้านล่างนี้นะคะ ให้เขาได้คุยได้เขี่ยนะคะ
อืม
มาแล้ว ว้าว โอ้ บินเลย
ตื่นเลย
สวัสดีจ้า เจ้าไก่ต๊อก แข็งแรงมากค่ะทุกคน ห้าตัวไหม ห้าตัว โอเค แข็งแรงมากนะคะ เดี๋ยวจะปล่อยไว้ที่ในเล้านี่แหละ
อืมดูมันมาก
แล้วก็เดี๋ยวจะจับไก่แจ้ขึ้นไปด้านบนก่อนนะคะ อาจจะต้องซื้อ สุ่มมาเพิ่มค่ะ เพราะไก่ต๊อกค่อนข้างที่จะตัวโตแล้วนะคะ
ออกไป เอามือออกไปเลยไม่สิอีขาวมึงเข้ามาทำไมเนี่ย
น่ารักมาก
เอาไป
ไก่ต๊อก
ออกไป
ต๊อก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 
กลางเลย มึงนี่คนหากัดใช่ไหม
เดี๋ยวจะเริ่มปล่อยน้องแล้วก็เดี๋ยวจะขังไว้ในสุ่มก่อนนะคะทุกคน จะเอาไก่แจ้ ออกมาก่อนนะคะ เพราะอันนี้ปังปอนก็เพิ่งเริ่มที่จะนำไก่ต๊อกเข้ามาเลี้ยงนะคะ ก็ยังไม่ค่อยรู้นิสัยใจคอเขาสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะลอง เลี้ยงดูก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยว มีอะไรอัปเดตเนาะ มีการเปลี่ยนแปลงยังไงอะไรมีข้อเสนอแนะอย่างไร เดี๋ยวจะนำมาอัปเดตแล้วก็ ถ่ายวิดีโอให้ชมกันนะคะทุกคน แต่สภาพเบื้องต้นที่รับน้องเข้ามาคือแข็งแรงมากค่ะ
อยากออกภายนอกเนี่ย
เขาอยากออก
เอียงเอียงเอียงกอง
อ่ะ อ่ะ โอเค นี่ ออกไปแล้วนะคะ ห้าตัว เดี๋ยวจะเอาน้ำกับอาหารให้เนาะ อ่ะน้ำ อ้าว บิน ออกไปแล้ว อย่าไปตีกันกับไก่แจ้นะ ไปเข้าไปตรงนู้นก่อน เดี๋ยวจะเอาเข้าไปในสุ่มนะคะทุกคน เดี๋ยวปังปอนสังเกตดูพฤติกรรมอย่างใกล้ชิดก่อนเนาะ อยากรู้ว่าเวลาที่เขาเจอเพื่อน เขาจะมีพฤติกรรมยังไงเนาะ แต่ก็ดูแล้วไก่ต๊อกเบื้องต้น ที่สันนิษฐานก็ไม่น่าจะดุร้ายนะคะทุกคน นี่ปังปอนเพิ่งเคยเอามาเลี้ยงครั้งแรกเลยนะคะ ไก่แจ้ค่อนข้างที่จะดุกว่านะคะ <laughs> นี่ก็กินอาหารไก่ค่ะ อาหารไก่ไข่เนาะ นี่มาจากฝั่งนี้ นี่ก็ที่ฟาร์มเลี้ยงไว้ให้กินทั้งวันเลยค่ะ ทั้งน้ำทั้งอาหารเนาะ ห่านก็เช่นเดียวกันค่ะ
เนี่ยแหนบไปยัง
ฝั่งนู้นจะเป็น เป็ดอนุบาลค่ะ ยังไม่เลิกแหนบเขาเลย ตัวเนี้ยที่อยู่ในกล่อง เจ้าดื้อ ตั้งชื่อว่าเจ้าแหนบเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามีพฤติกรรมชอบแหนบเพื่อนค่ะ ก็เลยต้อง แยกพื้นที่ไว้นิดนึง ดูเจ้าหนวดค่ะที่เป็นสีเหลือง ด้านนอกนู้นเนาะ โดนเจ้าแหนบ แหนบขนจน ขนหลุดลุ่ยเลยค่ะ กำลังจะงอกใหม่เนาะ นี่เป็นไก่ต๊อกค่ะ เดี๋ยวให้น้องกินอาหารสักแป๊บก่อน เดี๋ยวจะเอาเข้าไปไว้ในสุ่มค่ะ ถือว่าแข็งแรงมากค่ะทุกคน แน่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  โหนักเลงนะเราอ่ะ แน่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 ดูสิ ไก่แจ้ นักเลงมาก แม่ดูไก่แจ้อย่างนักเลงเลย
อ๋อ
<laughs> หวงถิ่นเขานะพ่อเนาะ
อืม
เข้ามาที่แรกแบบกระโดดตี กระโดดตีเขาใหญ่เลย ไก่ต๊อกหิว
อันนั้นไก่ตัวเมียตัวผู้
ตัวเมียหนีไปอยู่ข้างหลัง ฉันเหรอ
ไก่ต้ม
ก็ไม่น่าจะแยกได้นะ
ชุดใหญ่เลย
บางทีเขาสื่อมาหมดแค่นี้แหละ
ยัง
หมดแล้ว
อ๋อผมอยู่ก็ว่าตรงไหน
ชุดสุดท้ายแล้วเขาบอกว่า
มันคุมหมด
เขาเพิ่งเลี้ยงเหมือนกันยังแยกไม่ออกว่าเป็นตัวผู้ตัวเมีย ก็เลยสุ่มๆมา
ตัวขาว ไม่มี
เขาตามมาทีหลัง แยกกัน
ทั้งหมดมันกี่ตัว
ก็ตัวสีดำห้าตัว ตัวขาวห้าตัว แน่แน่ไก่แจ้ดุจริงๆหวงหวงเนี่ยจิกจิกเขาจิกเขา
หวง หวงหวงหวงจิ๊บ ตอนเอามาขังไว้แหละแล้วมันจิ๊บ หัวเป็นเลือด
รู้อยู่ แน่แน่แน่ร้ายจริงๆ มันร้ายจริงๆ ไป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  ไปเถอะ ไปไปเราไปเถอะเราไปเถอะ นี่
ไว้บนถุง
เกาะแขน
ครับ
สวยงาม นักเลงนะเราอ่ะ ไป ไปเข้าเล้าที่เดิมของเราดีกว่าไป เดี๋ยวให้เข้าไปอยู่ ในบล็อกเดิมของเขานะคะ อ่ะไป เดินเร็ว ไปเดี๋ยวค่อยเดินมาเล่น เล่นอยู่ข้างล่างทั้งวันแล้ว ไม่ยอมลง เอออ่ะ นี่
ตัวเมีย
ตัวเมียอยู่หลังตู้เดี๋ยวเอาเข้ามาตัวเมียกลัว
เดี๋ยวมันตีตาย
ตัวเมียเห็น เห็นพวกแล้วกลัว หน้าตาแปลก
ยกยางแล้วนะ หนึ่ง สอง
เลือกเอาที่มัน
โอ้โห
ดูเสียงโอ้โห
เสียงดังมาก ค่ะแม่
นี่มันตีนเลย
พ่อกับแม่มาดูแม่ว่าเสียงดังไหม
หลังตัว ไอ้ดอก
<laughs>
ไม่ได้ลองมันมันเนาะ
แต่ เอ่อ พื้นที่บ้านรอบบ้านนะคะห้าไร่เนาะก็จะห่างๆจากพวกอยู่ นะคะ ไม่น่าจะรบกวนสักเท่าไหร่นะคะ
ไก่ตก
โอ้โห
ไก่ตกก็พัดเพชรเลยดิ
ฮะ
พัดเพชรเลยไก่ตก
โอ้โห เลี้ยงแล้วไม่กล้ากินดอก
เฮ้ย ฟางปิดปากเมื่อคืนเหมือนกันเนี่ย
ฟางติดปากมาตั้งแต่อยู่ในกล่องแล้วมามานี่ เร็วๆเดี๋ยวฟางออกให้เร็ว กินหัวอาหารจะหมดเลย อ่ะมามามากินให้อิ่มเร็วมา มีตัวหนึ่งฟางติดปากมาสงสัยหิวมากนะคะ
อ๋อไอ้พวกมันนี่
มาจากตอนขนส่งแล้ว น่าจะหิวแล้วก็จิกฟางในกล่องกินเนาะ
มัน
นี่เป็นกล่องที่เขาส่งมาค่ะปูฟางมาให้อย่างดีเลย ต้องค้างสุ่มไว้ไหม
หืม
ไม่ต้องค้างก็ได้เนาะปล่อยเขาเลย
ปล่อยไว้เงินในไก่ตกมันมีเฉย
เออแล้วก็ไก่แจ่เดี๋ยวเวลาให้เขาลงมาเล่นแล้วซื้อสุ่มมาเพิ่มอันนึง
อืม
เพราะว่าไก่แจ่ตอนเช้าต้องให้มันลงมาเล่นไง จะได้ไม่เครียด โอ้โหเสียงไก่ต๊อก
พวกพากัน
เนี่ยค่ะไก่ต๊อกน่ารักมาก
ลอง โอ้ย
<laughs> เห็นเวลา <laughs>
ตื่นเลยไก่
เสียงดังมากเหมือนกันนะเนี่ย
หลังแต่ก็ ที่เนี่ยมันจะขึ้นไปขี่บนนู่นเลย
เดี๋ยวลองคอยดูสังเกตพฤติกรรมก่อน โอ้เสียงดังอยู่นะ
หลัง
<laughs> โอ้โหเสียงอะไรเนี่ย
อืม เสียงไพเราะของฉันข่มไม่ได้เลย
ไก่ตัวอื่น โอ้โห เสียงอะไรดังเหลือเกิน เลี้ยงได้อยู่ห้าตัวสิบตัว <laughs>
บัวหิวมาหรอครับบัว
หิวหิวมาก
เขาเปลือกข้าวสาร
กินหัวหาร นี่กำลังกินหัวหาร
กินข้าวเปลือกข้าวสารข้าวอะไรพวกนี้กินได้หมดนะเหมือนไก่บ้าน
หัวหาร ไก่ไข่ ไม่รู้เลี้ยงยากไหมแต่ต้องลองดู
เม็ดข้าวป้งข้าวฟาง
ข้าวฟาง ต้นข้าวฟางที่บ้านเยอะแยะเลย นี
น่า
่
เสียงก็พอด้วย
เสียงไก่แจ้นี่เพราะนะคะ เสียงไก่ต๊อกเนี่ยหูแสบหู <laughs> เสียงแสบหูมากไก่ต๊อก เสียงดังมากหลายเดซิเบลนะคะ โอ้
อืม
นี่ข่มแล้วข่มแล้วไก่แจ้ข่มแล้ว
ไก่เจยังพอ เลี้ยงไก่เจยังพอ
ไก่แจ้ข่ม
แต่ว่าไก่งวงก็ไม่ลงดังนะ
นี่ความเป็นธรรมชาติ
ไก่งวงก็ไม่เป็นไรหรอก
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ปังปอนก็ได้นำไก่ต๊อกทั้งห้าตัวเข้าไปอยู่ในสุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวขังไว้ช่วงระยะเวลาหนึ่งจนกว่าปังปอนจะหาที่อยู่ใหม่ให้เขาเรียบร้อยนะคะ ก็คือในกรงนี้จะเลี้ยงไม่น่าจะเหมาะสมแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าไก่ต๊อกธรรมชาติเขานี้ก็คือคล้ายๆกับสัตว์ป่าเนาะ เพราะว่าเขาเคยเป็นสัตว์ป่ามาก่อนเนาะ ก็ ชอบบินนะคะทุกคน เราไม่น่าจะเอาอยู่เนาะ เพราะว่ามันจะมีช่องว่างด้วยที่ปังปอนเว้นไว้นะคะ ก็คือเดี๋ยวเขาจะบินออกไปเนาะ เราก็เกรง กลัวว่าเขาจะได้รับอันตรายเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือเดี๋ยวปังปอนจะทำที่อยู่ให้ใหม่ก่อนนะคะ เพื่อป้องกันการบินออก แล้วก็ขังเขาไว้ช่วงระยะเวลาหนึ่ง พอเขาจดจำที่อยู่ได้ก็ถึงทำการปล่อยเขาคล้ายๆกับไก่บ้านเนาะทุกคน อันนี้ก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตปังปอนจะนำมาอัปเดตให้ชมกันอีกครั้งนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ หรือว่าท่านใดมีข้อเสนอแนะ อยากจะเสนอแนะ หรือว่าพูดคุยสอบถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ปังปอนก็ยินดีมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ปังปอนก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ